ยังเจาะพับนอกพับในอยู่ครับ ขยับสร้างจังหวะจิ้มครับ จิ้มแล้วยังไม่จากครับเนี่ยครับน้องบูมสั่งลุยแล้วลุยแล้ว แม่บูมเด็กเซียนไปแล้วหนึ่งอ้าวนี่เป็นรายที่สองคุณพิเชษฐ์
เอาละครับขอสักหนึ่งวินครับ ไอ้ที่แพ้ก็แพ้ไปครับต่อดูครับ ปกรณ์จิ้มด้วยหมัดขวาต่อยท้องต่อยหน้า ขาบูขาลุยอยู่แล้วครับปกรณ์หรือว่าเพชรสุวรรณครับ แสนรักนี่ประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ หน้าตาหล่อเหลาเลยครับแม่จิ้มซ้ายโอ้โหแทงซ้ายครับ ในสีเสื้อใหม่ครับซุปเปอร์เล็กมวยไทย
มาเล่นกันเจ็บๆเลยครับตอนนี้ ว่าคาริวาสความต้องการทั้งคู่นะครับหวังกลับมาแจ้งเกิดนะครับติดตามชม แข้งขวานะครับปกรณ์บูมเด็กเซียน ซ้ายครับแสนรัก มาทีต่อทีครับดูครับแข้งขวา ขวาของปกรณ์นี่เน้นหนักแรงเลยทีเดียวนะครับ ดูครับเจาะล่างสลับบนแม่วาดเข้าไปครับ ซ้ายครับโอ้โหกึ่งเข่ากึ่งแข้งครับแม่แสนรักนี่โดนหมัดทำท่าคอเอียง แม่หัวคอนเหมือนกันเสียบซ้ายดีครับ แม่โยนเข่าขึ้นเข่าขึ้นแข้งฟันศอกซ้ายครับ โดนต่อยขวาครับแม่จังหวะโดนหน้านี่ หงายเงิบไปเลยทีเดียวแสนรัก
โอ้สุดมันครับ
อ่านี่ครับ
มี เอฟซี มีสาวๆมาเชียร์อยู่ด้วยด้านหลัง
กรีด อ่ากรีดการ์ดกรีดการ์ด
อ่าทีมงานซุปเปอร์เล็กมวยไทยแล้วครับ
อ่ามันเสียวไงคุณ
อ่า อ่ะไปต่อคุณเป๊กกี้เชิญ
อ่ะติดตามชมครับยกที่สี่ครับแม่แสนรักซ้ายอาวุธดีครับ
อ่า โอ้
โอ
ย้ก้านคอครับโอ้โห
ยก้านคอ ก้านคอครับ โอ้ก้านคอ
ทีเดียวเลยครับ
มา
สิบสามวิสิบสามวิเท่านั้นครับคุณเชื้อชาย
ทีเดียวเลยครับ โอ้ โห
ยกสี่สิบสามวิครับ
แม่ภาษาประทีปชัยโยก็บอกกินถึงในมุ้งครับ เปี้ยงเดียวครับซุปเปอร์เล็กขึ้นไปกอดแสนรักแล้วครับแล้วก็ซุปเปอร์เล็กไปดูอาการครับปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแพทย์สนามนะครับ โอ้โหช็อตเด็ดต้อนรับเดือนตุลาคมครับ นี่แหละครับผลงานของนักมวยไทยครับเป็นศาสตร์เป็นศิลป์ครับสวยจริงๆครับ
แม่ ไปว่าเขาทำท่าเหนื่อยๆเหมือนจะง่วงเห็นไหม
อ่า เออ
แพลงฤทธิ์ซะเลยครับแสนรักดูภาพช้าครับคุณเป๊กกี้
ไปดูจังหวะนะครับ
โดนตรงไหน
ดีโดนหมัดหนึ่งสองก่อนทำท่าไม่ดีครับการตบโอ้โห
โดนต่อโอ้โห
มาเต็มข้อเลยครับ
ร้องกันทั้งเวทีเลยครับ
ว่านี่ครับ
ก้านคอหรือว่านารายณ์บันเสียนลูกเดียวกันนะครับดูนะครับ
จังหวะตวัดขึ้นไปครับปัก
โอ้โห
มาหลับทั้งยืนนะครับ
หนักแข้งล้วนๆคุณเป๊กกี้
อ่า
อย่างนี้เขาเรียกว่าเข้าเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับโอ้โห
วาดกันไปทีครับปัก
หลับกลางอากาศเลยครับ
ว่า
ดูครับค่อยๆสุดร่วงลงไปนะครับนี่ครับ เต็มก้านคอครับ แล้วเป็นนักแข้งด้วยครับ โอ้โหซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยครับ